นะ
หอมไหมพี่อ้อย
มาก
อ๋อพาแม่นั่ง
มาหา passion สร้างแรงบันดาลใจ
ทัน แม่นั่งซีรีส์7
ใช่
สีสวยมาก
สวย
อันนี้เขาเรียกซีรีส์7เหรอคะ
ค่ะ
ซีรีส์7
ย้อนใหม่ย้อนใหม่ ลองนั่งดูดิ
อ้าวพี่ลีไม่สาธิตกระจกก่อน กระจกมันไม่
ลองนั่งดูดิ
ไม่ต้องนะ
นั่งดูหน่อยเผื่อจะซื้อ
ไม่ลองนั่งดูหน่อย
เมื่อ
นั่งหน่อยเผื่อจะซื้อ
กี้สองคนนี้นั่งแล้วนะคะเพราะว่านั่งเป็นบุญหู
แม่เขานั่งแล้วลองนั่งดูสักครั้งหนึ่ง
ลองนั่งดูหน่อยเผื่อจะซื้อ
เอาขึ้นไปนั่งได้เลยค่ะ
เป็นไง
ดีไหมคะ
ดีไหม
ปรับเบาะได้นะคะ
จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมันใช้ไงมั่งเนี่ยเธอ
อ่ะคุณหญิงรบกวนหน่อยแล้วกันนะ
หนูหลอกหนูหลอกขอโทษที่หลอกว่าจะพามากินข้าว
ขอโทษนะครับขอโทษ
แต่ที่จริง
แต่ว่า
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะพามาออกรถใช่แล้ว
นั่นน่ะก็กุญแจนะ
เธอทำไงมั่ง
ให้อย่างหนูอธิบายให้
อ่ะไม่รู้
โอ้ยพี่ลิงร้องไห้
ฮะ
จะร้องไห้
มาออกรถให้พ่อขับบ้านกลับไป
ถ่ายรูปเซลล์ถ่ายรูปเซลล์หน่อยเซลล์ซึ้ง
ขับไปบ้านให้เหรอ
ร้องไห้เซลซึ้งอ่ะ
เซลล์ซึ้งเซลล์ซึ้ง
นี่มัน
อะไรไม่รู้เรื่องเลย
นะ
คือแบบ
เซลล์ปลื้มแทนเซลล์ร้องไห้ คือเนียนมากไม่รู้เรื่องเลย เซลล์ก็เงียบเลย
ด่าไหม
ต้องเหยียบเบรกก่อนนะ
กดอะไรนะว่าจะเบรกก่อน
อ้าว
ฮะ
ไม่ดังเหรอ
ไปอ่ะขึ้นรถ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเป็น P ปล่อยเบรกกันละวันนี้
ไม่เพราะเซ็ต
P ละ
อยากให้
นี่นะ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้คือเกียร์ P
นั่ง อยากให้นั่งจริงๆมันเป็นรถครอบครัวเรา
เราเปิดแอร์
เปิดแอร์
คุณลีเปิดแอร์ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
อยู่ด้านหลังก็ได้
มันจะได้ไม่ร้อนนะ
เปิดแอร์
อืม
นี่ข้างหลังก็มีแอร์ด้วยจะได้ไม่ร้อน
แล้วมาแบบเนียนมากเหมือนเซลล์ก็ไม่รู้จักนะ
เออ
เหมือนเซลล์ก็ไม่รู้จักอ่ะ
เซลเซลก็แบบ
เซลล์ก็ปล่อยให้ดูแบบไม่สนใจเรา
ให้ได้คุยกัน
อะไรนะ
เลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงมาอธิบายทีนึง
เออ
จะเริ่มอธิบายตั้งแต่ด้านนอกเลยอะค่ะ จะได้เป็น step ไป
โอเค
คุณพ่อก็อวยพรรถให้คุณลีกับคุณแม่ก่อนกันนะคะ
เอาไหม
โอเคครับแล้วมันจะรู้เรื่องไหมอวยพรมันเนี่ยรถมันจะรู้เรื่องไหม
รู้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ขึ้น
เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยว
ไปยังไงก็เป็นสิริมงคลนะคะ
โอเค
เอาดอกไม้
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวให้ดูก่อน
เรามีอะไรอีกบ้าง
เป็นไง
เพราะหนูมีดอกหนูมีพวงมาลัยมา
แล้วนี่ แต่เรา
แล้วก็หนูก็มีเลิกด้วย
แล้วมีพวงมาลัยด้วย
พ่อค่ะแล้วหนูก็มีเลิกด้วย
แล้วทำไมแม่ไม่รู้เรื่องเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
มานั่งดูแม่มานั่งได้
หนูมีเลิกบ่ายโมง 19 นาทีนะคะให้พ่อขยับรถ
โอ้
ให้ ขับรถอย่างปลอดภัย อย่ามีสิ่งใดไม่ดีเกิดขึ้น อันตรายทั้งหลายทั้งปวง
แล้วพวงมาลัยอยู่ไหนอยู่หลังรถอะเมื่อกี้
งานโชคลาภทรัพย์สินก็ จะติดต่ออะไรก็ขอให้สำเร็จ ครับว่าเนี่ย
เมื่อวานอ่ะแม่
เอา
อ่ะแม่
ให้แม่
อธิษฐานแม่มานั่งหน้าไหม
เออให้แม่นั่งหน้ากับพ่อให้แม่ถ่าย
อ่ะแม่มานั่งหน้ามาอธิษฐาน อ่ะแม่เพนมาด้วยเลย
ใช่เอา
เดี๋ยวไปต่อ
อืม ออก
ไม่แม่อยู่ข้างหลังก็ได้
แม่ค่ะ
อืม
ขอให้เป็นรถที่นำโชคให้ลูก ทั้งสองคน แล้วก็ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ ตลอดเวลาที่ใช้รถคันนี้ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกกรณี ขอให้คุ้มครองลูกทุกคน ด้วยค่ะ
อืม
ก็ถ้ายังไงก็ขอให้รถคันนี้พาแต่ความเงินทองเข้ามาทั้งครอบครัวเลยนะคะหนูขอมอบให้ขอบคุณนะคะ เอาไปถ่ายหน้ารถ เดี๋ยวถ่ายหน้ารถหนูยืมกล้องบุหรี่เลยนะหนูเอามาแล้วส่งให้หนูด้วยนะ
แล้วมันมีแมส
เอาแมสออกก็ได้